ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 23 มีนาคม 2565 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตมรรคศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ธารณะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วย สติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะก้าวไปเพื่อศึกษาพระสัทธรรม อันเป็นเครื่องระงับความโลเล ความลังเลสงสัย เพราะพระอริยเจ้าทั้งหลายนั้นเป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเล เป็นพระอริยเจ้าผู้มีปัญญาดี เราปรารถนาที่จะเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย คือพระอริยเจ้านั้น เราจึงขวนขวายที่จะรื้อถอนสังสารวัฏกัน เป็นผู้รับเหมารื้อถอนนะคะ ไม่ใช่ผู้สร้างสังสารวัฏ เราจึงมาร่วมกันศึกษาในเรื่องของ อุปทานขันธ์ห้า ซึ่งเป็นตัวทุกข์ใช่ไหมคะ นั่นก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ซึ่งขณะนี้เราศึกษาในเรื่องของรูปปรมัตถ์กันอยู่ จากสัมโมหวิโนทนี ขันธวิภังค์ว่า รูปด้วยอัฏฐะว่าย่อยยับ สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุที่รูปย่อมย่อยยับไป และฉะนั้นจึงเรียกว่ารูป เพราะเหตุไร เพราะรูปย่อมย่อยยับ เพราะเย็นบ้าง ร้อนบ้าง เพราะหิวบ้าง เพราะกระหายบ้าง เพราะสัมผัสเหลือบยุงและแดด รวมทั้งสัตว์เลื้อยคลานบ้าง และอื่นๆค่ะ ฉะนั้นในปรมัตถทีปนีจึงกล่าวว่า รูปมีการแตกสลายเป็นลักษณะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็เห็นนะคะ แต่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยปัญญา หากเมื่อไหร่เราค่อยๆพิจารณาว่าทุกขอริยสัจนั้นก็คือรูป รูปนั้นแหละเมื่อเกิดขึ้นแล้วด้วยเหตุปัจจัย เพราะมีอวิชชาและตัณหาในอดีตนั้นเป็นปัจจัยให้เกิดทุกขอริยสัจนี้ก็คืออุปทานขันธ์ห้าซึ่งประกอบด้วยรูป เมื่อเห็นรูปก็ชี้ได้ว่านี้ทุกข์เกิดขึ้นแล้ว เพราะไม่ใช่แค่รูปเท่านั้นที่เกิดขึ้น เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ นั้นคือขันธ์ทั้งห้าซึ่งเป็นก้อนทุกข์เป็นตัวโรค ดังที่พระองค์ตรัสในเรื่องของรูปว่า รูปนั้นมีความย่อยยับไปด้วยอำนาจปัจจัยดังที่กล่าวไป ในปรมัตถทีปนีกล่าวว่า รูปมีการแตกสลายเป็นลักษณะ เมื่อวานนั้นก็ได้กล่าวว่า เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ เราต้องค่อยๆอย่างลงไปว่า รูปภายในไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นธาตุดินน้ำไฟลม ที่มีสมมุติบัญญัติว่าผมขนเล็บฟันหนังเหล่านี้ เมื่อเราเห็นด้วยปัญญาคือค่อยๆอย่างลงไปว่า ความรู้ญาณปัญญาเหล่านี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกเอาไว้แล้ว เมื่อรู้เรื่องผมก็คือรู้ว่าผมนั้นย่อมมีการแตกสลาย การแตกสลายของผมก็ตั้งแต่ผมที่เกิดในอดีต ซึ่งเป็นเด็กน้อย จะมีลักษณะนุ่มนวลละเอียดประณีต แต่เมื่อโตขึ้นมาความแปรผันแห่งรูปก็จะเปลี่ยนไป จนในที่สุดนั้นจากผมดำก็กลายเป็นสีเทา จากสีเทาก็กลายเป็นสีขาวหมดทั้งศีรษะ ความแปรปรวนแห่งรูปค่อยๆเห็นนะคะ ถึงแม้เราดูตัวเองไม่ชัด เราก็เห็นจากภายนอก จากคนแก่ จากเด็ก จากคนวัยกลางคน จากคนหนุ่มสาวเหล่านี้เป็นต้น นี้คือสิ่งที่เห็นชัด ที่เราสามารถค่อยๆหยั่งลงไปด้วยปัญญาค่ะ การที่จะเกิดปัญญานั้น เราก็ต้องมีสัมมาทิฏฐิให้รู้ตามความเป็นจริงว่า รูปมีลักษณะแตกสลายอย่างนี้ ไม่สามารถยั่งยืนอยู่ได้ แปรปรวนไปเป็นธรรมดา เมื่อมีเกิดแล้วมีการดับไป ถึงแม้ว่าเราไม่สามารถจะอย่างได้ ในรูปแต่ละขณะ แต่เราสามารถเห็นในลักษณะที่มีความแปรปรวนในช่วงอายุที่แตกต่างกันออกไปได้ใช่ไหมคะ ในชีวิตประจำวัน แม้ในบ้านของเรานั้น หากไม่อยู่คนเดียวแล้ว เราก็จะเห็นวัยที่แตกต่างกันออกไปของลูกบ้าง หลานบ้าง ปู่ย่าตายาย ซึ่งมีความแปรปรวนแห่งรูปเหล่านี้ เมื่อเห็นด้วยตาแล้ว ส่องด้วยสัมมาทิฏฐิตามพระธรรมคำสอนนะคะ ไปที่หัตถยวัตถุ ซึ่งเป็นที่เกิดแห่งปัญญา เป็นที่เกิดแห่งมรรคผลนิพพาน หากเราส่องสัมมาทิฏฐิเข้าไปบ่อยๆ ก็จะเป็นการเพิ่มปัญญา เพิ่มความเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นไปในรูปธรรมหรือนามธรรม แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือรูปนั้น ซึ่งเป็นสภาวธรรมที่หยาบ เห็นได้ง่าย แต่เรานั้นต้องพิจารณาตามคำสอนค่ะ เราถึงจะมีความเข้าใจได้ แต่ถ้าเห็นไม่เคยพิจารณาตามคำสอนเลย ทั้งๆที่เราศึกษากันมามากมาย พร้อมด้วยเหตุปัจจัยว่า แม้ผมก็เกิดด้วยกรรมเป็นสมุฏฐานแรก แต่ต้องอาศัยจิตอุตุและอาหาร พยุงรูปเหล่านั้นให้เป็นไปได้ ในแต่ละรูปเหล่านั้น แต่ที่สุดของมันเมื่อเกิดขึ้น ในแต่ละขณะแต่ละขณะนั้นก็มีการตั้งอยู่ชั่วขณะ 49 อนุขณะของจิต และที่สุดก็ดับไป เป็นอย่างนี้ ใส่ใจบ่อยๆ หัตถยวัตถุของเราก็จะเป็นที่ตั้งแห่งปัญญา เป็นที่ตั้งแห่งสัมมาทิฏฐิ นั้นก็เป็นที่ตั้งแห่งสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิเราก็จะไม่ค่อยเพลินแล้วว่าผมของเราจะต้องดำสนิทจนกว่าจะตายจากโลกนี้แต่ขวนขวายในกุศลศีลสมาธิและปัญญาแทนโดยพิจารณาความเป็นอสุภะแห่งผมหรือพิจารณาโดยศีลในผมเหล่านั้นรวมทั้งวิปัสสนาซึ่งเป็นรูปธรรมที่มีการแตกสลายเพราะต้องอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นเพียงชั่วขณะหนึ่งแล้วก็ดับไปเมื่อสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมมีความดับเป็นธรรมดาใช่ไหมคะนี่แหละค่ะว่า หากมีสัมมาทิฏฐิแล้วตัณหาก็จะไม่ไปเพลินในสิ่งนั้นความเห็นผิดที่เคยยึดมั่นว่าผมนี้เป็นผมของเราคอยดูแลไม่ให้สกปรกแต่ดูแลเท่าไหร่ก็สกปรกอยู่นั่นแหละรวมทั้งมีแต่ความเสื่อมสลายไปไม่ว่าขนเล็บฟันหนังหรือส่วนอื่นๆที่ทรงบัญญัติเรียกในอาการ32หรือ42โดยธาตุก็ตามก็เป็นอย่างนี้ไม่มีสิ่งใดจะทนอยู่ได้ค่ะเราแตกทำลายมาแล้วกี่ภพกี่ชาติหาเบื้องต้นไม่เจอใช่ไหมคะแล้วชาตินี้มีปัญญามีสรีระที่บริบูรณ์อยู่โดยเฉพาะส่วนที่รับรู้นั้นคือจิตที่ปกติอยู่เราต้องน้อมปัญญาให้ชัดเจนนะคะอย่าปล่อยให้กิเลสกลุ่มรุมว่าเป็นผมขนเล็บฟันหนังของเราแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นทุกขอริยสัจเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องมีความดับไป ผมที่เคยมีก็จะหมดทั้งศีรษะนั้นคือตายจากโลกนี้ไปไม่มีผมไม่มีขนไม่มีเล็บหรือใครปรารถนาจะเอาผมขนเล็บฟันไปในภพใหม่ก็คงไม่ปรารถนาใช่ไหมคะหากไปเกิดเป็นเทวดาขึ้นมาก็คงไม่อยากได้ผมเป็นมนุษย์หรือฟันของมนุษย์อันแสนจะสกปรกซึ่งเป็นธาตุสี่ที่มีความหยาบในโลกมนุษย์นั่นเองเห็นไหมคะว่าการที่สังขารทุกข์นั้นมันเป็นเช่นนี้เราจึงต้องใส่ใจในขณะนี้ล่ะค่ะปัญญายังบริบูรณ์อยู่ใส่ใจบ่อยๆใส่ใจไปที่ไหนก็ใส่ใจไปที่หัตถยวัตถุซึ่งเห็นทางตาก็จริงแต่ความคิดนึกที่เป็นกุศลทั้งหลายนั้นก็เกิดขึ้นทางใจ หรือสัมมาทิฏฐิก็เกิดขึ้นที่ใจ หากน้อมไปบ่อยๆ เราก็จะค่อยๆรู้ชัดขึ้น อย่าให้โมหะและมิจฉาทิฏฐิครอบงำเลยค่ะ คิดบ้าง พิจารณาบ้าง ซึ่งเวลาเหล่านี้มีค่าสำหรับเรามากที่สุดแล้ว จะยืน จะเดิน จะนั่งพิจารณา ก็ตามสะดวกแก่อัธยาศัย หากนั่งนั้นหลับง่าย เราก็ยืน เราก็เดินค่ะ เดินคิดพิจารณา จะเดินไปไหน อย่างลงไป ทั้งภายในภายนอกก็ฟอร์มเดียวกันทั้งนั้นค่ะ เวลาเราเห็นภายนอกก็คือภายในก็เป็นอย่างนั้น มีความอสุภะฉันใด ภายนอกก็เช่นกัน มีความแตกทำลายฉันใด ภายนอกและภายในก็เป็นอย่างนั้น อดีต อนาคต ปัจจุบัน ไม่ได้มีความต่างแห่งรูปขันธ์ใดๆในโลกทั้งสิ้นค่ะ มีแต่ความแตกสลายเป็นลักษณะ นี้คือจากปรมัตถทีปนีกล่าวเอาไว้ รูปมีการไม่รู้อารมณ์เป็นกิจ เราเห็นผมขนเล็บฟันหนัง ถามว่าผมขนเล็บฟันหนังเหล่านั้น มันรู้อารมณ์ได้ไหมคะ มันไม่รู้อะไรเลยค่ะ เหมือนเส้นด้าย เหมือนป่านปอนนั่นละค่ะ มันไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น แต่ความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ นั่นคือเวทนา ซึ่งเราก็ศึกษากันไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมขนเล็บฟันหนัง มันไม่รู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ แต่ส่วนของเวทนา ซึ่งเกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็วประกอบร่วมกันกับจิตนะคะ ความรู้ ความเข้าใจเป็นส่วนของปัญญา ความจำที่ว่านี้ผมก็เป็นส่วนของสัญญา พยายามแยกแยะนะคะ สิ่งเหล่านี้ประกอบอยู่กับจิตดวงนั้นๆ แม้แต่จิตเห็นหนึ่งดวง ก็มีเวทนาสัญญา เจตนา เอกคตาที่รู้อารมณ์เดียวนั่นแหละ และการมนสิการ ซึ่งหากเราโยนิโสมนสิการบ่อยๆ ในชวนวิถีที่เกิดที่หัตถยวัตถุตรงตำแหน่งนั้น น้อมไปค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เห็นชัด แต่เรารู้ตำแหน่งของการเกิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ จากการศึกษา เพราะจิต10ดวงเท่านั้นที่เกิดที่ตา2ดวง หู2ดวง จมูก2ดวง ที่กาย2ดวง ที่ลิ้น2ดวง รวมเป็น10ดวง ที่เกิดในอวัยวะอื่น คือตาหูจมูกลิ้นกาย แต่นอกนั้นจะเกิดที่หัตถยวัตถุ น้อมอย่างนี้บ่อยๆค่ะ จะได้ออกจากอกุศล เอากุศลเข้าไปแทนที่ ซึ่งแน่นอนค่ะ มันเป็นสิ่งไม่เที่ยง แต่เราสามารถฝึกจิตได้ สามารถปรุงแต่งได้ ไม่อย่างนั้นจะไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระสาวกทั้งปวงใช่ไหมคะ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราต้องฝึกค่ะ จิตฝึกได้ ฝึกได้ตั้งแต่ปุถุชนไปจนถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราจะปล่อยโอกาสไปทำไมจริงไหมคะ ต้องฝึกให้เป็นไปอย่างน้อยที่สุดเป็นหมู่พระอริยสงฆ์ให้ได้ในชาตินี้ และต้องมีเป้าหมายชัดเจน ตั้งมั่นในความเป็นอรหัตมรรคอรหัตผลให้ได้ค่ะ เราจะไม่ลดหย่อนว่าขอเป็นแค่พระโสดาบันเท่านั้นพอไม่มีค่ะ เราจะต้องไปถึงเป้าหมายตรงจุดนั้น เพราะอะไร เพราะหากค่อยๆลดมาเรื่อยๆ ในที่สุดแม้ความเป็นพระโสดาบันก็ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะความเพียรไม่มีและเป้าหมายเลื่อนไปเลื่อนมาเป็นคนโลเล ไม่มีความตั้งมั่นในคุณธรรมอันประเสริฐ ผู้ที่เป็นศิษย์ของพระตถาคตเจ้านั้นต้องเป็นอย่างนั้น คือมีความมั่นคงในเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ